พระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ แม่กองบาลีสนามหลวง ตรวจเยี่ยมสนามสอบบาลีสนามหลวงวัดสามพระยา ที่วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดสอบบาลีสนามหลวงระดับเรียนธรรม 7 ประโยคถึงเรียนธรรม 9 ประโยค และบาลีศึกษา 7 8 9 ครั้งที่ 1 ครั้งแรก พุทธศักราช 2567 โดยมีพระภิกษุสามเณรตลอดจนผู้เข้าสอบบาลีศึกษาจากทั่วประเทศ เข้าสอบวัดความรู้ในวันแรก ทั้งนี้พระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในฐานะแม่กองบาลีสนามหลวง ตรวจเยี่ยมสนามสอบ พร้อมด้วยนางพัชรินทร์พัดทอง ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้กำลังใจแก่ผู้เข้าสอบ สำหรับสนามสอบวัดสามพระยา เป็นสนามสอบบาลีที่จัดสอบแก่ผู้เข้าสอบในระดับเรียนธรรม 7 ประโยคถึงเรียนธรรม 9 ประโยค และบาลีศึกษา 7 8 9 จากทั่วประเทศ โดยกำหนดสอบวันแรกคือวิชาแต่งฉัน แต่งไทย ในวันที่ 14 สอบวิชาแปลไทยเป็นมคธ และวันที่ 15 สอบวิชาแปลมคธเป็นไทย มีเวลาสอบ 4 ชั่วโมง 15 นาทีในการทำข้อสอบ
คณะกรรมการกลางจะขีดขาดนะครับ